สวัสดีค่ะจ้ามือนี้เนาะมาพบกับเซลล์ยุยเนาะจ้าเนาะมือนี้เฮากับจะพาลูกค้าเนาะค่ะ มาเบิงรถเป็นรถอีซูซุค่ะ เสริมคาง isuzu D-Max เนาะค่ะ single cab รถปี 2016 ค่ะ เมื่อนี้นะคะน้องยุ้ยก็จะพาเบิงรอบคันรถนะคะว่ารถเฮานี่ มันมีดีจังใดรถเสริมข้างหาเงินได้จังใดเมื่อนี้จะมาตอบโจทย์ให้ลูกค้าฟังนะคะเนาะอันนี้นะคะกระจังหน้าของเพิ่นก็จะเป็นโครเมียมค่ะ สวยงามนะคะ ดีไซน์ออกมาหรูหรามากค่ะตัวนี้เนาะ ราคา อ้อยราคาบ่ทันบอกเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันถือแท้เป็นตาซื้อตาใส่ค่ะ ตัวนี้นะคะยางไม้4เซนนะคะเฮียเพิ่นเปลี่ยนให้เบิดเลยจ้ะจะเป็นล้อกระทะเนาะสำหรับบรรทุกเสริมคอกเสริมคางให้เนาะค่ะเนาะเสริมแหนบให้ค่ะแหนบ มีแหนบมีคอกเนาะค่ะ เสริมคางให้กัน สวยๆเลยค่ะ ออกรถมือนี่ใส่งานได้เลย ไฟท้ายนะคะ สวยหรูนะคะ ป้ายทะเบียนกับเปลี่ยนให้เนาะ ทะเบียนพรบเฮาแถมให้ค่ะคอกทรงเร่งเฮาได้มาตรฐานนะคะเนาะ เฮาจับเบิงค่ะ แข็งแรง ค่ะสำหรับห้องผู้โดยสารนะคะห้องผู้โดยสารก็จะเป็นเบาะหนังนะคะทำความสะอาดง่ายค่ะ6 เกียร์นะคะมี 6 เกียร์รถสภาพดีค่ะเฮาแถมประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ แถมประกันภัยชั้นหนึ่ง ทะเบียนพรบนะคะเฮามีแถมให้ลูกค้าค่ะห้องเครื่องสวยค่ะ เครื่อง 1.9 แบตเตอรี่ นะคะ ตัวนี้ถ้าเฮาซื้อไปใส่เนาะเฮาก็จะเปลี่ยนให้เนาะค่ะ แบตเตอรี่น้ำมันเครื่องค่ะ ระบบเช็คไฟรอบคันเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นนอกจากโรงงานเนาะค่ะเฮารับประกันให้ปีหนึ่งเนาะจ้ะบ่มีต่ำบ่มีส้นมานะคะรถเฮาหน้าเดิมเครื่องเดิมเนาะบัดที่นี่ถ้าลูกค้าสนใจนะคะให้ inbox เข้ามาหรือว่าติดตามเพจกาฬสินธุ์ง่วนเชียงของเฮาเนาะติดต่อได้ที่เบอร์โทร 062-178-2288นะจ้าเซลยุยเนาะหรือว่า inbox เข้ามาในเพจกาฬสินธุ์ง่วนเชียงของเฮาค่ะ ก็จะมีแอดมินติดต่อไปนะคะ ถามว่าราคาคันนี้เท่าไหร่เมื่อนี้เฮาจะมาขายราคาถูกๆเลยค่ะ หน้าร้านเราตั้งอยู่ 450,000 มื้อนี้เฮาขายให้ลูกค้าไปเลยค่ะ 420,000 บาทค่ะ ฟรีดาวน์ประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ บริการเต็มที่เลยนะคะลูกค้าคะบ่สะดวกเข้ามา inbox เข้ามาคุยได้ค่ะ เอาบัตรประชาชนใบเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าขายเกษตรกร ลูกค้ามีเงินเดือนนะคะ ที่สนใจรถเฮ้านะคะ ย้ำบัตรประชาชนใบเดียวเด้อค่ะ เด้ออยากได้รุ่นใดยี่ห้อใดนะคะ ทักมาโทรมาได้เด้อจ้ายินดีบริการค่ะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถตู้รถแคบรถเสริมข้างรถหาเงินแบบนี้เนาะนี่รถคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าได้หลายนะคะ ลูกค้าใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกได้นะคะ ถ้าสนใจอยากได้ตีตู้เสริมข้างบอกได้ค่ะกาฬสินธุ์ง่วนเชียงกะยินดีให้บริการค่ะ เมื่อนี้นะคะเซลยุยเนาะก็ขอขอบคุณลูกค้านะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะยุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ